สวัสดีเจ้านี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้าวันนี้เฟิร์นก็มาตักบาตรเทโวเนาะ มาทำบุญนะเจ้าเนาะ กะที่วัดพระธาตุสามดวงนะเจ้าก็จะมี เด็กนักเรียนครูบาอาจารย์ กับ ประชาชนเนาะเนี่ยเจ้า ก็มาตักบาตรเทโวนะเจ้า เฟิร์นก็จะถ่ายให้พ่อเนาะ นี่ที่วัดพระธาตุสามดวงนะเจ้า นะ ตุเจ้าก็กำลังจะนี่อยู่นะเจ้า ตักบาตรเทโวเฮือละอ่อน วันนี้ก็วันเข้าพรรษาแล้วเนาะ เนี่ยเจ้าเฟิร์นก็จะถ่ายให้พอเนาะบริเวณเนี่ย เจ้าทีนี้ ทีนี้จะอยู่ที่ วัด พระธาตุสามดวงนะเจ้า วัดพระธาตุสามดวง ตำบลห้วยยางขาม อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะเจ้า นะเจ้าเดี๋ยวเฟิร์นก็จะไปทางปุ้นก่อนเนาะแล้วก็เวียนมาหาทุกเจ้าจะไปถ่ายทางปุ้นนะเจ้า เนี่ยเจ้า ก็คนก็รอเต็มเลยเนาะเต็มวิหารเลยนะเจ้าเนี่ย เนี่ยเจ้า คนก็มาเต็มเลย ตักบาตรเทโวนะเจ้าวันนี้นะเจ้าก็มีละอ่อนนักนักนะเจ้าที่วัด อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญนะเจ้า นะเจ้าเฟิร์นกระถ่ายให้พอเนาะ ละอ่อนน่าฮักขนาดนะเจ้า มาหลายโรงเรียนตัว หลายชุดหลายสี เนี่ยเจ้า อืม จะตักบาตรเทโวแล้วแล้วก็เดินปิกนะเจ้า เจ้า ละอ่อนนะฮะ ที่นี้อยู่วัดพระธาตุสามดวงนะเจ้าวัดพระธาตุสามดวง ตำบลห้วยยางขาม อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะเจ้า นะเจ้าก็มีโดมตัวนะเจ้า ใจโดมนะเจ้า
ลงไปหยิบรองเท้าเลยครับหยิบรองเท้า
เจ้า
ไปหยิบ
อืม
หยิบหยิบรองเท้าอ่ะหยิบรองเท้าใส่รองเท้าออกด้านหลังเลย
ก็มากันจัดนักเลยนะเจ้า ครูบาอาจารย์ก็มานะเจ้า
เดี๋ยวไปอยู่ตรงพุ้นเลย เรามาขามหมด
คุณ อันนั้นก็จะเป็นพระธาตุสามดวงนะเจ้า นี่เจ้า ก็ มีเสียงเพลงน้อยหนึ่งเนาะก็คงจะบ่เป็นอย่างนะเจ้า โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนหฤทัย
เออเหอน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย <laughs> อนุโมทนาสาธุนะคะ คุยกับเด็กๆ จะอู้กันละอ่อนนะเจ้า นะเจ้า ตุก็กำลังจะใส่บาตรเนาะ ก็จะติดเพลงน้อยหนึ่งก็บ่เป็นอย่างนะเจ้า ปกติเนาะ ทำบุญ เนี่ย ก็จะตักบาตรเทโว นี่ก็จะเป็นวัดทศกัณฐ์นะเจ้า พระ เนี่ยเจ้า ตักบาตรเทโว พระภิกษุสงฆ์ก็กำลังจะนั่นของละอ่อนเนาะ เนี่ยเจ้า ปุ้นก็จะเป็นพระธาตุสามดวงนะเจ้า ไปด้วย เนี่ยเจ้า เฟิร์นกับมาที่วัดนะ เนื้อที่ของวัดนี่ก็กว้างมากเลยนะเจ้า สามสิบสี่สิบไร่ป่ะนะเจ้า นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบนอกนะเจ้า ปุ้นนะพระธาตุสามดวงอยู่ปุ้นนะเจ้า ในดวงหนึ่งสองสามสามดวงดวงใหญ่ปุ้นนะเจ้า อันนี้ก็เด็กนักเรียนที่ว่าตักบาตรเทโวแล้วแล้วเขาก็ เดี๋ยวเขาก็จะปิกแล้วเนาะ เฟิร์นก็จะปิกตัวนะเจ้า รอเฟิร์นรอใส่บาตรก่อนนะเจ้า ทีนี้มีตุอยู่รูปเดียวนะเจ้า มีตุอยู่รูปเดียว
ใส่รองเท้าเลยนะลูก ใส่รองเท้า ใส่ทั้งสองเลยลูก
อยู่ที่พระธาตุสามดวง ตำบลห้วยยางขาม อำเภอจุน จังหวัดพะเยานะเจ้า งดงาม อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ
สำหรับท่านที่อยู่ฝั่งโน้นก็อดใจรอสักนิดนะครับขณะนี้พระคุณเจ้าก็เริ่มเดินบิณฑบาตจากฝั่งนี้ไปนะครับอีกไม่นานนะครับทำใจเย็นๆเอาไว้ อย่าใจร้อนนะครับ อดทนไว้ก่อน เดี๋ยวสักคำสักครู่นะครับพระคุณเจ้าก็จะเดินบิณฑบาตไปถึงที่ท่านนั่งนะครับ
จะห่มผ้าพระธาตุนะเจ้า เดี๋ยวจะเอาผ้านี่ไปห่มพระธาตุนะเจ้า ทำบุญเข้าพรรษาแล้วล่ะ พอใส่บาตรท่านเสร็จก็
สำหรับรายการช่วงต่อไปนะครับหลังจากพระคุณเจ้าได้บิณฑบาตเสร็จแล้ว เราก็จะ มี การ มีการห่มผ้าให้สำหรับพระธาตุนะครับ ก็วันนี้
พุทธ
ได้รับเกียรติจาก
ธาตุ
ท่านนายอำเภอนะครับ
ผ้าพระธาตุ
ท่าน มาร่วม เป็นเกียรติแก่วัดของเรานะครับที่ท่านได้อนุเคราะห์สละเวลามาร่วมกิจกรรมของทางวัดพระธาตุสามดวงของเรานะครับ
เจ้า กำพระธาตุ คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบตัวอีนะเจ้า เดี๋ยวเฟิร์นจะไปใส่บาตรแล้วนะเจ้า ตุ๊เจ้าก็จะไปพุ่นแล้ว เดี๋ยวเฟิร์นจะไปนั่งตีพุ่นนะเจ้า ห่มผ้าห่มผ้าพระธาตุ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะไปใส่บาตรเนาะ ยังไม่ได้ใส่บาตรเตือเฟิร์นอยู่ตั้งหลังพุ่นนะเจ้า กะคลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบตัวอีนะเจ้า ขอบคุณที่รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะได้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวเฟิร์นสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า